สวัสดีฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมกับ ฮอนด้า hrv นะครับ คันนี้ กับงานทำเกียร์ซ่อมเกียร์นะครับ มีปัญหาเรื่องอะไรนะ ไฟ ABS โชว์นะครับ ABS โชว์นะครับ เดี๋ยว มันจะโชว์แบบไหนอะเดี๋ยวดับเครื่องก่อน เดี๋ยวนะ มันจะโชว์พวกเนี่ย พวกพวงมาลัย รูปเครื่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะโชว์เรื่อง ABS ด้วยนะ เนี่ยมันจะโชว์ไออะไรนะ จะโชว์ ABS ด้วยนะ ABS พวกไฟสีเหลืองเนี่ยครับ จะโชว์หมดเลย เนี่ยพวกไฟสีเหลืองเครื่องยนต์อะไรก็จะโชว์หมด แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือ เบรกมือเนี่ย เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยครับ เวลาเราดึงเนี้ยปุ๊บเนี้ยมันดับใช่ไหมเวลาเราดึงเนี้ยปุ๊บมันติดใช่ไหมแต่ถ้าเวลาระบบเกียร์มีปัญหา เวลาเราดึงเบรกมือเนี่ย ตัว P มันจะกระพริบนะครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บเบรกมือจะดึงไม่ได้เลยนะครับ มันจะดึงไม่ได้ อันนี้ก็คือทำการซ่อมเกียร์หมดแล้วนะครับ ซ่อมในแบบฉบับยกลูก <laughs> นะครับพวกโอลิงรั่วนะ โอลิงรั่วนะครับ โอลิงพวกโอลิงชุดซ่อมต่างๆ แผ่นคลัตช์ร่อนด้วยนะครับ แล้วก็ผู้เล่เป็นรอย คันนี้สรุปเลยคือที่ผมนั่งดูอะทีแรกมันดูว่าเหมือนไม่เป็นอะไรนะครับทำไปทำมาต้องเปลี่ยนเกียร์ใหม่ทั้งลูก เพราะว่าอะไหล่มันแพงมากเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์เก่าญี่ปุ่นนะครับ เกียร์เก่าญี่ปุ่นใช้ได้เท่าไหร่ก็อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณลูกค้านะ แต่ผมซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมมันก็คือซื้ออะไหล่ซื้อสายพาน CVT ซื้อชุดแผ่นเพจแผ่นคลัตช์ยกชุดมานะครับ มันหลายหมื่นนะ ซ่อมเกียร์ผมพอเราเช็คราคาแล้วโอ้โหมันสุดยอดเลยเรื่องราคานะครับเดี๋ยวจะไปลองขับของเดิมมันจะลั่นๆนะก็เดี๋ยวจะกลับมาทำตัวนี้อีกนะพรุ่งนี้ก็ตัวนี้นะครับเบรกเนี่ยเบรกโฮนเนี่ยนะครับ มันจะดึงเบรกมือให้เวลาเราเบรกรถอยู่กับที่นะครับ เบรกรถอยู่กับที่ อันนี้กดแล้วมันไม่ติดน่าคือที่ผมบอกน่าจะน้ำพวกกาแฟมันหกใส่นะครับ แต่สวิตช์เบรกมือมันไม่เป็นไร ยกขึ้นวันนี้ไปซื้อเกียร์วันนี้พอตก กลับมาก็ยกขึ้นเลยนะครับถอดอ่างนะครับเปลี่ยนไส้กรองใหม่ ก็เข้าเกียร์ก็นิ่มอยู่นะ น้ำมันเกียร์ยังเหลืองๆอยู่มันเป็นเกียร์ที่อยู่ในเครื่องเทอร์โบนะครับ เขาถอดมาจะให้จากเครื่องเลยนะ หายากนะ ลูกหนึ่ง30,000 กว่าบาท ก็ค่อนข้างจะ หายากหน่อยนะครับเกียร์ แต่ก็มีนะครับ มันจังหวะมันได้อะนะครับ เอาอะไรวะ โอ้ นี่มันรถไฟฟ้าเลยเนี่ยโอ้โหไปแบบ นิ่มๆเลยโอ้โหสุดจัด <laughs> แม่งเข็นกันเป็นกิโลกว่าจะสตาร์ทติด รถใครวะ เราก็นึกว่ามานิ่มๆโอ้ต้องรีบถอยเลยเข็นกันมาเข็นสตาร์ทเข็นสตาร์ทระบบเข็นสตาร์ท เนี่ยครับ รอบมันจะต่ำนะแล้วเหยียบ เนี่ยเครื่องแทบไม่ลั่นเลยนะครับของเดิมเครื่องมันจะบืด เครื่องมันจะบืดแล้วก็รถไม่วิ่งนะรถไม่ค่อยวิ่ง เจ้าของรถมันบอกว่าเหมือนเครื่องกำลังตกอ่ะแบบมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเหยียบนิดเดียวมันก็ไปแล้ว เดี๋ยวนี้เหยียบ เหมือนแบบรอบมันจะค้างๆหน่อยนะครับแล้วก็เกียร์ก็ตก แล้วก็ไฟ เตือนต่างๆโชว์หมดเลยนะ อันนี้ผมก็ต้องรีบหาอะไรรีบทำนะครับ เพิ่งได้ไปซื้อเกียร์วันนี้แหละนะครับ ผมไปเมื่อวันเสาร์ไปซื้ออะไรผมก็ลองถามร้านดู ว่า ร้านเชียงกงวังน้อยนะครับว่า มันมีไหมเกียร์รุ่นนี้นะครับ ร้านก็บอกมีแต่มันแพงนะ เพราะว่ามันพวกเกียร์ R18 เครื่อง R18 ทั่วไปมันจะใช้กันไม่ได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นเกียร์เหมือนพวกรถ เครื่องเทอร์โบญี่ปุ่นนะครับ ตรงกันตรงรุ่นนะครับ ใช้ได้ เฉยเหมือนกันเด้ เพราะเขาขายมาหลายลูกแล้วนะครับแต่จังหวะถ้าของมันขาดก็ลำบากเนี่ย นะ รอบเครื่องนิ่งๆแต่ไม่ไปแล้วนะ คนละเรื่องกับของเดิมเลยนะของเดิมเนี่ยวืด ของเดิมมันจะบืดกว่าจะถึง100นะครับ อันนี้เหยียบแบบ เครื่องแทบจะไม่ได้ยินนะครับ เครื่องแทบไม่ได้ยินเลย รอบเครื่องมันจะนิ่งเดี๋ยวผมจะเหยียบให้ดูใหม่นะความแตกต่างนะครับ อาการก็คือ อาการที่เกียร์จะสายพานมันเริ่มยืดเริ่มมีปัญหานะครับก็คือรอบเครื่องจะลั่น แล้วก็ เหมือนรถไม่มีกำลังนะมันเครื่องมันฮืดไปแต่เหมือนรถไม่วิ่งอะนะครับ โอ้โหวันนี้ก็รถเยอะจริงๆเลย จะออกก็ยากจะเบรกไหมน้อเบรกไหมน้อเบรกเบรกหน่อยเถอะเบรก เนี่ยแตะนิดเดียวนะครับเนี่ย แตะนิดเดียวเองนะครับออกตัวแบบ ออกตัวนี่ดึงตามรถคันหน้าไปเลยนะเห็นไหม รอบสังเกตรอบเครื่องมันจะนิ่งนะครับเห็นไหม รอบเครื่องนิ่งแต่รอบ speed เนี่ยไปแล้ว นะครับเราคุยแบบใส่โทรศัพท์นี่สบายๆ ไม่มีเสียงแบบฮือของเดิมมันจะบื้ออย่างนี้นะครับ อันนี้มันเป็นทางเลือกนะมันเป็นทางเลือกก็คือ ต้องถอดวิเคราะห์งานก่อนนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับว่ามีความเสียหายเยอะไหมนะครับ นะฮะ ขนาดว่าน้ำมันใสๆเนี่ย แผ่นมันยังร่อนนะแผ่นคลัตช์ร่อนด้วยนะครับ ก็ ทำไปทำมาก็ต้อง เปลี่ยนนะครับเพราะว่า เจ้าของ ค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะครับ ค่าใช้จ่ายหลายอย่าง เดี๋ยวมาเจอรถเสียอีกโอ้ นะครับ ตังมีนะฮะแต่มันต้องใช้หลายอย่างนะก็เลยต้องจำกัดงบหน่อย ผมก็ทำได้นะครับทำได้ก็ให้เขาเลือกเอาซ่อมก็ได้เปลี่ยนก็ได้นะ แต่ซ่อมก็ต้องยอมรับสภาพมันหน่อยนะ เปลี่ยนนะก็ต้องยอมรับสภาพมันหน่อยนะว่ามันจะใช้ได้กี่เดือนกี่ปี <laughs> ของเก่าญี่ปุ่นแต่เก่าญี่ปุ่นเนี่ย ถ้า มาดีๆสวยๆลูกนี้ก็สวยนะเกียร์มาแบบน้ำมันยังเหลืองอยู่เลยนะครับ สวยดีนะครับลูกนี้ผมไม่ได้ถ่ายเลยนะเพราะว่าผมรีบทำนะครับ บางทีเราถ่ายอะไรเยอะมากมันก็มีผลกระทบนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมเกียร์น่ะ ใครถนัดชอบแบบไหน ต้องการแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับไม่มีถูกผิดนะ งานซ่อมเกียร์อยู่ที่ลูกค้ากับอู่ตกลงกันนะครับ อู่มั่นใจว่าทำได้ก็คือได้นะครับไม่ใช่ว่าทำไปแล้วมีปัญหานะ เหมือน รถไข่รถลูกค้า นะครับต่างจังหวัด นิสสันอะไรนะนิสสันอเมร่า <laughs> ช่างบอกทำได้ครับ ลูกค้าซื้ออะไรให้เองนะครับ ให้ช่างให้ลูกค้าซื้ออะไรให้ชุดซ่อมเกียร์นู่นนี่นั่นใส่ไปมีปัญหาหนักกว่าเดิมอีก <laughs> ไม่จบครับ สุดท้ายผมก็เลยบอกว่าโทรมาถามผมไง ผมบอกเอ้าพี่ถ้าขนาดนั้นเปลี่ยนเกียร์ใหม่ไปเลยเกียร์เก่าญี่ปุ่นก็ยังดีกว่าพี่ไปซื้อชุดซ่อมแบบนี้ 20,000 กว่าบาทแล้ว 30,000 กว่าบาทแล้วใส่ไปซ่อมไปหนักกว่าเดิม ช่างน่าจะประกอบผิดอะประมาณนั้นนะครับน่าจะประกอบผิด ใส่เกียร์แล้วไม่วิ่ง <laughs> นะครับน่าจะประกอบผิด อ่ะย้อนกลับมาอันนี้เห็นไหม พันกว่ารอบนะครับ80 90อะไรพวกนี้นะครับแล้วเครื่องนิ่ม ขี่สบายไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องมันคลางเลยนะครับ เนี่ยมันเหยียบนิดเดียวมันก็พุ่งเลยนะครับความรู้สึกมันไม่เหมือนการพูดนะครับ อ๋อ แฟบ ไอ้วงแหวนนี่ก็สุดยอดเลยเปลี่ยนสีได้ด้วยผมชอบตรงนี้แหละ hrv เนี่ย อ๋อมันน่าจะออกอาการสักประมาณ 160,000 170,000นี่แหละนะน่าจะออกมาอาการประมาณนั้นนะ เผลอๆบางคันออกอาการสัก150,000ก็ออกอาการแล้วแต่มันออกอาการไม่เยอะนะครับมันต้องสังเกต นะครับบางคันมันก็ไม่ใช่เกียร์นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟ บางคันก็เป็นกับเกียร์นะครับแต่ส่วนใหญ่จังหนักๆเลยก็เป็นกับเกียร์ เนี่ยรอบต่ำนะเห็นว่าพันกว่ารอบ80แล้วอ่ะ พันรอบนี่1,100นะครับจะ80แล้ว อันนี้ผมวิ่งแบบเรื่อยๆก่อนนะให้มัน เซตตัวเองก่อนเพราะว่าทำการ reset memory กล่อง PCM กับกล่องเกียร์นะครับแต่มันอยู่ในกล่องใบเดียวกันนั่นแหละแต่ถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยมันจะแยกกล่องนะ กล่องเกียร์กับกล่องเครื่องจะแยกกันนะครับ ตัวนี้จะ ได้เกียร์มาถือว่าสวยนะ สบายเลยนะก็เปิดอ่างนะครับเปิดอ่างเปลี่ยนกองเกียร์ใหม่นะครับของแท้ น้ำมันเกียร์ยังเหลืองๆอยู่เลยนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายแล้วนะเพราะว่า เรื่องแบบนี้มันบางทีมันถ่ายแล้วมันมีผลกระทบมันไม่ค่อยดีก็เลยผมว่าไม่ถ่ายดีกว่านะครับเอาแบบเสร็จแล้วแล้วก็มาลองวิ่งดีกว่านะ ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวมันก็มีปัญหาเพราะว่าเรื่องการซ่อมเกียร์เนี่ยมันจะมีหลายแง่มุมมากเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวกลัวมันจะไปกระทบกับ ร้านที่เขารับซ่อมเกียร์โดยตรงนะครับ มันจะมีปัญหามัน ใครชอบใครชอบมันนะครับทางเลือกแล้วแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า การเปลี่ยนเกียร์เก่าญี่ปุ่นเนี่ย เราก็ต้องทำใจนะครับ ของเก่ามันก็ไม่รู้จะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ กับราคามันก็ไม่ได้ถูกนะเพราะ ลูกละ30,000 กว่าบาทนะครับ มันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ แต่เวลาซ่อมเกียร์มันก็แพงกว่า30,000นะครับ ถ้าเอาแบบ ถูๆไถๆพอไปได้นะเปลี่ยนสายพานอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้นะเวลาขับแล้วมันจะมาเป็นแบบไหน อะไรเราเห็นมันเสียโอลิงมันแข็งมัน โอลิงมันเริ่มแข็งเริ่มรั่วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะมันไม่ใช่ว่ามองผ่านไม่ได้นะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นแรงดันนะ พอโอลิงมันแข็งอ่ะนะครับ ถ่ายแวบแวบแวบโน่น บนสะพาน แค่80เอง ถ่ายทำไม <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ต้องวิ่งเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็น่าจะขับรถเร็วอยู่แหละ นะครับ แต่น้ำมันเกียร์ยังเหลืองๆอยู่เลยนะ แต่ผมว่าเมื่อก่อนน้ำมันเกียร์น่าจะดำแหละนะครับ เพราะเพิ่งถ่ายมานะครับเพิ่งถ่ายมาแล้วก็ เกียร์มีปัญหา แล้วก็ว่ากันไป ซ่อมกันไปนะครับ แต่เที่ยวนี้เสียหลายหมื่นนะครับ เสียหลายหมื่น เพราะว่า ถ้าซ่อมตั้งแต่ทีแรก มันจะจับอาการไม่ค่อยออกนะว่ามันเป็นอะไรนะครับ อาการก็มันจะคล้ายๆเครื่องสะดุดเครื่องเดินเบาไม่นิ่งอ่ะนะครับ เวลาเราวิ่งหรือว่าเราคาเกียร์อยู่อ่ะมันจะสะดุดตึกตึกตึก แต่คันนี้มันไม่สะดุดนะ มันจะสะดุดตอนที่ว่า ตอนวิ่งนะ ตอนวิ่งเนี่ยแหละ ตอนวิ่งรอบต่ำๆเนี่ยมันจะสะดุดตึกอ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 ึกนั่นแหละเกียร์เริ่มมีปัญหาเลยนะครับ ก็ ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพนะครับ คันสีขาวเหมือนกันน่ะ คันนั้นก็โชว์เหมือนกันเลยนะครับ โทรมาหาผม ไฟโชว์เหมือนกัน ผมก็เลยบอกพี่เหมือนกันนี้เลย เหมือนเป๊ะเลย ถ่ายรูปมาให้ผมดู เดี๋ยวผมขึ้นเป็นหน้าโปรไฟล์ หน้าคลิปแล้วกันนะครับ เอาภาพจากลูกค้านั่นแหละ แคปหน้าจอมา ขึ้นแบบเดียวกันเลย แล้วก็ ตอนนี้เขาว่าเกียร์กระตุกเยอะแล้วนะครับ ผมก็เลยบอกว่าอย่าขับแล้วกันใส่รถสไลด์มา ถ้าจะทำกับผมนะครับ แต่คันนี้เปลี่ยนเกียร์นะ แต่รถเขาอะผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เพราะคันนั้นน้ำมันก็ดำมากเหมือนกันนะครับคันนั้นอะ ผมไม่รู้ว่า ผู้เล่ชุด CVT มันจะเสียหายเยอะไหมนะครับ แต่ละคันไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าจะซ่อมแบบเหมือนกัน ถ้าจะซ่อมแบบ ร้านซ่อมเกียร์ใหญ่ก็คือเปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมดเลย หรือว่าจะเปลี่ยนเกียร์เก่าญี่ปุ่นก็ได้นะ30,000 กว่าบาทนะครับ ลูกหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คุยแบบพูดเป็นทางเลือกเนาะ นะครับ เป็นทางเลือกแล้วกันนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเหยียบให้100นี่เปิบ เอานิ่งๆเลยนะบึ๊ด นี่2,000 รอบ แต่เรื่องความ speed เนี่ยมันจะขึ้นของมันเองเลยนะ2,000 รอบแต่ speed มันไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้ว เสียงเครื่องไม่ลั่นนะครับ เสียงเครื่องไม่ลั่น นะฮะ เนี่ยไปนิ่งๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้อยู่โหมดประหยัดด้วยนะเดี๋ยวผมกดยกเลิกไปก่อน แมป นี่ ปึ๊บ แป๊บเดียวครับขึ้น120เลยนะ 2,000 รอบ เป็นการลองรถนะครับเป็นการลองรถนะ เนี่ยครับรอบเครื่องไม่ลั่นแล้วของเดิมมันลั่นในรถเลย ผมมาไปลองวิ่งแล้วผมลบไฟออกแล้วไปลองวิ่ง วิ่งได้ด้วยนะ แต่กลับไปรื้อถอดเซ็นเซอร์ออกนะครับ หลุดมาเป็นชิ้นเลยนะครับแต่ยังไม่ขาดสายพานยังไม่ขาดนะครับ หลุดมาเป็นชิ้นเลยแต่ทีเนี้ยไอ้พวกเป็นชิ้นๆน่ะ มันไปบาดพวก ชุดคลัตช์ชุดอะไรนะครับมันเข้าไป ผสมกับชุดคลัตช์อ่ะนะครับมันเห็นเป็นห้องเลยเปื่อยนะครับมันบาดจนเป็นร่อนหมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่รื้อไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ได้แล้วก็ดูราคาแล้วสรุปราคาแล้ว มันราคามันสูงมากเลยก็เลยโทรถามลูกค้าว่าจะเอาแบบไหนนะครับ นะคือมันต่างกันเป็นหมื่น นะ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเกียร์ดีกว่านะครับ แต่ได้เกียร์ลูกนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ได้เกียร์ลูกนี้ผมก็ว่าโอเคแล้วนะไม่กระตุกไม่กระชากไม่วืดด้วยนะครับ เนี่ยพอเบาแล้วมันก็ไหลเลยของเดิมเบานี่มันจะดึงนะดึง อันนี้มันจะดึงนิดเดียวคือพวกนี้เราต้องลองวิ่งไกลๆนะเป็นการเซตกล่องนะครับ การเซตกล่องการขับขี่ต้องให้มันนั่นใหม่นะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ววนนะครับอันนี้มาคลอง13นะ จากคลอง8มาคลอง13นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าวันศุกร์ต้องใช้รถแล้วนะครับ พรุ่งนี้เสร็จแก้สวิตช์เสร็จเดี๋ยวผมก็โทรบอกแล้วว่าเสร็จแล้ว เพราะวันนี้วันอังคารนะครับพรุ่งนี้วันพุธ มันก็ทันที่เขาใช้รถนั่นแหละเพราะว่าผมก็ต้องเร่งทำงาน คัน hrv ที่อยู่ในกรุงเทพก็ ผมก็บอกเขาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเพราะว่าผมบอกว่าผมทำงานช้านะเพราะทำคนเดียว แบบเวลาเราทำรถเนี่ยเราต้องเผื่อนะครับ ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทำไปแล้วมันจะผ่านไหมอะไรประมาณนี้เปลี่ยนลูกใหม่แล้วมันจะผ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันต้องมีเวลาเผื่อด้วยนะครับ ไม่ใช่บอก อ๋อวันนี้ซื้อเกียร์พรุ่งนี้เสร็จเลยอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่นะ มันต้องมีเวลาสำหรับตัวเองด้วยนะเป็นการ test ของ test รถนะ เอ้ยนิ่มดีเว้ยแล้วก็เสียงเครื่องไม่ได้ยินครับได้ยินแต่เสียงยาง <laughs> ของเดิมมีทั้งเครื่องทั้งยางเลยเครื่องก็ฮืดอยู่งั้นอ่ะเครื่องก็ฮืด อันนี้เสียงเครื่องแทบจะไม่ได้ยินเลยนะ เนี่ยเสียงเครื่องมันบืดนิดเดียวเองแล้วก็รถก็วิ่งเลยนะครับ กดเนี่ยถ้ากดจริงวิ่งเลยนะเนี่ยกดปื๊ดนะอันนี้ผมกดแล้วนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย120แล้วนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยทันรถข้างหน้าเลยนะครับ แต่ของเดิมนี่120นี่มันจะค้างนะผมวิ่งมาลองดูก่อนนะครับ ผมวิ่งลองดูก่อน แล้วเวลาปล่อยไหลเนี่ยมันจะไหลไปเลยนะเนี่ยไหลไปเลย ของเดิมปล่อยไหลของเดิมนะเวลาปล่อยไหลมันดึงนะมันดึงเครื่องดื้อ มันไม่ไหลไปเลยอ่ะมันไม่เหมือนการใช้งานของ CVT เลย CVT ถ้ารอบจัดๆวิ่งเร็วๆเนี่ยเวลาปล่อยคันเร่งมันจะไหลนะครับ จะไหลหน่อย อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เครื่องสแกนนี่ก็ เพิ่งไปเปลี่ยนหน้าจอมานะครับสั่งหน้าจอจากประเทศจีน <laughs> ตรงรุ่นนะ Lenovo นะ สั่งมาเพิ่งได้แล้วก็มา learning ใหม่อะไรใหม่นะครับเพราะจอหน้าจอมันดับมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ มันมีเครื่องนะครับเพิ่งเอาลงมาใช้นะ G Scan นะ G Scan ว่าวันนี้ได้ใช้แล้ว นึกว่ามันจะเดี้ยงนึกว่ามันจะน็อกไปซะแล้ว เอามา reset คันนี้ป้อน reset โปรแกรมใหม่อะไรใหม่นะครับแล้วก็ใช้งานดู มันถ้าเราเอามาเราเปลี่ยนเกียร์แล้วเรามาลองวิ่งเลยเนี่ยมันก็ได้นะแต่มันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ไม่เหมือนการ reset โปรแกรมกล่องใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขี่กลับบ้านก่อน ถึงบ้านแล้ว จอ จัด มันจะมองอะไรเห็นเนี่ย มัว ก็ ประมาณนี้ครับกลับมาใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวดูให้ดูโค้ดนะครับ โค้ดก็จะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องนี่ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ไม่มีโค้ดแล้ว ถ้าวิ่งมาเนี่ยสะสมปุ๊บมันจะเด้งเลยนะครับแล้วก็จับเจอนะ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับ การรับชมนะครับมืดหน่อยนะแต่ พวกตระกูลฮอนด้านะครับ City นะครับ hrv Jazz นะครับ Civic นะฮะที่เป็นเกียร์พวก CVT ปี 15-16 ขึ้นไปนะครับ ก็อาการมันจะคล้ายๆกันนะครับอาการจะคล้ายๆกัน รถใครรู้สึกว่าวิ่งแล้วมันลั่นๆก็ มันอาจจะได้เวลาของ สายพาน CVT นะมันอาจจะยืดนะครับ บางทีมันก็ไปเช็คเหมือนกับว่าเครื่องกระตุก คอยเหมือนคอยหัวเทียนไม่ดีหัวฉีดไม่ดีนะครับเหมือนคล้ายๆเครื่องสั่นเครื่องสะดุดแต่ถ้าพวกนั้นมันจะเป็นมันก็สะดุดเลยนะ จอดเฉยๆมันก็สะดุดนะครับมันไม่ต้องรอให้วิ่งแล้วสะดุดนะครับ คันนี้ก็ จบอีกหนึ่งงานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำสวิตช์ตัวนี้ นี่สวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเพราะมันมีคราบมันเหมือนกาแฟหกนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะฮะอู่สุพจน์ออโต้สวิตนะครับ 0929712788 นะครับผมสวัสดีครับ